พอเข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมผมก็เรียนจบป.โทได้สำเร็จแล้ว ถ้าตัดเรื่องความชอบวงความติ่งเกาอะไรเงี้ย ผมภูมิใจกับคลิปนี้มากๆจริงๆ พูดจริงๆไม่รู้เลยคลิปนี้จะออกมายาวขนาดไหน ผมจริงผมก็ไม่อยากให้มันออกมายาวมากหรอก แต่ว่าถ่ายไปถ่ายมาแม่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย คิดถึงไฟห้องแบบนี้มากเลยนะกลับสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมด้วย National studidoh นะครับผม วันนี้ผมก็อยากจะมาสรุปเรื่องราวชีวิตของตัวผมเองในปี 2020 ที่ผ่านมานะ ซึ่งผมรู้แหละจริงๆแล้วคลิปเนี้ยมันควรจะลงตั้งแต่แบบปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีสักวันที่ 2 วันที่ 3 อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่พูดจริงๆทุกคนตั้งแต่ประมาณวันที่ 19 ธันวาจนวันเนี้ยที่ผมถ่ายมันเป็นวันที่ 6 มกรานะยังไม่มีวันไหนที่ผมได้หยุดปีใหม่เลย ก็คอนเซปต์ช่องผมแหละมาช้าแต่มันนะ แต่เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ผมก็คงไม่ได้พูดถึงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมปีที่แล้วนะครับ ก็สรุปช่วงเวลาที่มันสำคัญสำคัญจริง ๆ มา ไม่ใช่แค่กับช่อง YouTube ผมเอง แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับชีวิตผมด้วยอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครอยากฟังเรื่องแบบนี้ไหมแต่ผมก็ทำไปแล้วนะครับผมนะก็ช่องนี้มันก็เอาแต่ใจนิดนึงแบบนี้แหละ ปี 2020 ที่ผ่านมาของผมเนี่ยไม่ใช่ปีที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผมเกิดมาเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นปีแห่งความหนักหน่วงของชีวิตจริงๆนะ น่าจะเป็นปีที่ผมได้นอนน้อยที่สุดแล้วที่ผ่านมา ย้อนกลับไปช่วงต้นปีเลยสำหรับคลิปแรกที่ผมทำลง YouTube ของผมเนี่ยเป็นคลิปที่ผมลองเริ่มคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาก็คือเป็น K-pop ไปเรื่อย คือช่วงปลายปีก่อนหน้านั้นนะมันมีคอนเซปต์หนึ่งที่คนชอบดูกันเยอะมากๆ ก็คือที่ผมเอาเพลงเกาหลีเพลง K-pop มาทำเป็นแบบ Random Reaction อะไรอย่างนี้ ถ้าใครทันดูยุคนั้นก็น่าจะจำได้ คือที่ผมไม่ทำ Random Reaction ต่อก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าแบบคือไอคอนเซปต์เนี้ยมันทำให้เวลาผมเอาเพลงจากที่คนคอมเมนต์มา ซึ่งเป็นเพลงที่ผมไม่เคยฟังอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเป็นการตีกรอบให้ตัวเองห้ามฟังเพลงพวกนี้จนกว่าจะได้ทำคลิปเงี้ยแล้วพอมันเยอะๆๆมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมึงกูอยากฟังเลยลองเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นแบบนี้แทน ซึ่งไม่ใช่การนั่ง react ดู MV แบบสดละ คือผมจะเอาเพลงที่ผมเคยดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะแล้วก็เอามาเจาะลึกกันแบบเข้มข้นแบบที่ผมชอบทำมาก่อนหน้านี้นะ ซึ่งมันจะเข้มข้นกว่าคลิป reaction ปกติ คลิปแรกอันนั้นเนี่ยเป็นเพลง Lion ของ Idol นะ ซึ่ง feedback ออกมาดีกว่าที่ผมคิดมากๆ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนอยากดูกันขนาดนี้ ในช่วงเดียวกันสำหรับต้นปีนี้มีคลิปหนึ่งที่ทุกวันเนี่ยยอดวิวเยอะที่สุด ซึ่งไม่นับปี 2019 นะ อันนั้นคือก่อนหน้านั้นสำหรับปี 2020 มีอยู่คลิปหนึ่งที่ทุกวันนี้เป็นยอดวิวเยอะที่สุดแล้ว ผมภูมิใจมากจริง ๆ ที่มันเป็นคลิปนี้ เพราะว่านั่นเป็น reaction วงเมนของผมเอง เป็น IZ*ONE Fiesta นะครับผม ซึ่งพูดจริง ๆ ว่าผมจะมาเทียบตรงๆ มันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็เก็บมาตั้งแต่ต้นปีใช่ปะไอคลิปที่มันลงปลายปีมันไม่ได้มีระยะเวลาเท่ากันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดสำหรับปี 2020 เท่าที่ผมดูในวันที่ผมถ่ายแล้วกัน รู้สึกว่าจะเป็นคลิปเดียวของปีนี้ที่มันขึ้นไปถึง 30,000 วิวนะ คือย้อนกลับไปปีก่อนหน้าเยอะสุดมันอยู่ประมาณ 60,000 อะไรเงี้ย ก็หายไปเกือบครึ่งนะครับผม แล้วในช่วงเดียวกันตั้งแต่ต้นปีเลย ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย ผมไม่อยากทำแค่ K-pop Reaction อย่างเดียวละ คือผมก็เหมือนกับเราทำตามความชอบไปเฉยอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าอยากให้มันไปไกลไปในระยะยาวเนี่ยมันก็ควรจะมี original content ของตัวเองจริง ๆ มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยทดลองทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมานะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นศัพท์ดนตรีเจอบ่อยแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเวลาผมมานั่งพูดเรื่องดนตรี มันก็จะมีศัพท์แปลกๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเยอะก็เลยมาขยายความมากขึ้น ซึ่งแน่นอนแหละว่าการทดลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะคนดูมันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเว้ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเปรียบเทียบง่ายๆเลยช่องเราเนี่ย K-pop Reaction คนดูเยอะกว่าทุกคอนเทนต์ใช่ปะแต่ถ้าย้อนกลับไปปีแรกจริงๆอ่ะเราลงประมาณถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเกือบ10 คลิปอ่ะมันถึงจะเริ่มมีคนดูเกินพันคือก่อนหน้านั้นมันจะอยู่ที่หลักร้อยหมดเลยมั้งซึ่งอันนี้ผมรู้อยู่แล้วผมก็เลยอ่ะทดลองเริ่มต้นดู ก็รู้สึกว่าก็น่าจะได้เริ่มทำสิ่งนี้มากขึ้นต่อมาเรื่อยๆนะครับผมย้อนกลับมาที่คลิป K-pop ไปเรื่อยที่ผมบอกก่อนหน้านี้เนี่ยในครั้งที่3เนี่ยผมทำเพลง Moonwalk ของ WayV เพราะว่าผมฟังแล้วผมชอบมากแล้วอยากเอามาทำคลิปมากทั้งๆที่เพลงมันปล่อยมาแบบนานมากก่อนหน้านั้นละหลายเดือนละซึ่งช่วงแรกที่ลงไปมันก็ไม่ได้มีคนดูเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนกับมันน่าจะมีคนไปปล่อยใน Twitter หรือในแบบกลุ่มด้อมอะไรของเขาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเลยนะ อันนี้อยู่ดีๆจากยอดวิวที่มันอยู่แค่แบบพันสองพันอยู่ดีมันก็ขึ้นไปหมื่นกว่าๆก็แบบเฮ้ยอะไรวะก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์จริงๆอันนี้แล้ว feedback ก็ค่อนข้างดี เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็คงแบบเอาคอนเซปต์เนี้ยมาทำต่อเรื่อยๆจากเดิมนั่นแหละนะจากที่ทำ reaction อย่างเดียวก็เป็นเพลงที่ผมแบบเข้าใจมันมากขึ้นฟังหลายรอบแล้ว แล้วก็เอามาแบบทำให้มันละเอียดละเอียดอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ควบคู่ไปกับ original content เรื่องดนตรีที่ผมอยากทำมันต่อไปด้วยกันนะครับผมก็วางแผนไว้แล้วช่วงต้นปีก็เนี่ยเราคงเอาคอนเซปต์นี้แหละทำให้มันจบปีนะวางแผนว่าจะทำ vlog ที่ไปถ่ายข้างนอกมากขึ้น นั่งคุยกับเพื่อนที่อยู่ในแวดวงดนตรีอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำคลิปนะไปสตูมึงไปบ้านมึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้วางแผนอย่างดิบดีเลย สุดท้ายแม่งพังหมดเพราะว่าโควิดครับ ใช่แล้วสิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้เจอด้วยกันหมดในปีนี้ แม่งทำให้ทุกอย่างแบบพังหมดเลย แล้วมันดันเป็นช่วงเดียวกับที่ตัวผมเองอะต้องปั่น thesis จบป.โทพอดี มันเป็นช่วงที่แบบใกล้จบแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้ามันจะขนาดนี้แล้วเราพักจาก YouTube แป๊บนึงเราไปทำอะไรของเราให้มันเรียบร้อยก่อน เพราะถ้าไม่จบเนี่ยอีกเทอมนึงเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมแล้ว ผมค่อนข้างยุ่งกับการทำจบป.โทจริงๆ แต่ในช่วงเดียวกันเนี่ยมันก็มีบางสัปดาห์บางช่วงที่มันพอจะมีเวลาอยู่ แล้วช่วงนั้นมันมีIZ*ONE comeback พอดีนะ ก็เลยแบบว่าก็อัดคลิปลงไปช่วงนั้นแหละ แล้วก็พอมันเข้าช่วงสุดท้ายที่มันต้องใกล้ทำจบจริงๆ ค่อยพักจากคนนี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งช่วงเดียวกันนะครับผม อันนี้บอกนิดนึงว่าไม่พูดไม่ได้จริงๆ คือมันมีอยู่คลิปหนึ่งเว้ยที่ผมไม่คิดว่ามันจะมีคนดูเยอะขนาดนั้น มันไม่ได้เยอะถึงขั้นหลักหมื่นนะ แต่แบบพูดจริงๆ ตอนที่ผมทำอ่ะมันคงอยู่ประมาณไม่เกิน 500 วิว เพราะคอนเทนต์แม่งไม่มีอะไรเลยเว้ยทุกคน บอกก่อนว่าอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกตัวเองอย่างนี้นะ ผมแค่เทียบยอดวิวกับ stat ในช่องในคลิปต่างๆ แต่ละคอนเทนต์ที่ผมทำมาตลอดอะไรเงี้ย ผมไม่คิดว่ายังไงก็ไม่เกิน 500 มันเป็นคลิปที่ผมแค่พูดว่าผมจะทำจบป.โทนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีงานแสดงแล้วก็ต้องอยู่ในเรื่องการทำเล่มอะไรเงี้ย ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย คือผมพูดแค่นี้เลยเว้ย แบบแค่นี้จริงๆ สรุปว่าแม่งขึ้นไปประมาณรู้สึกจะ 2,000 กว่าวิวสองคำถามที่มันเกิดขึ้นกับผมมาตลอดเลย ข้อแรกมันมาจากไหนกันวะ ข้อที่ 2 ก็คือไอ้2,000 กว่าคนนั้นเนี่ย ทุกวันนี้มันหายไปไหน แต่อันนี้คือเพื่อนผมที่ทำตลาดออนไลน์แล้วพวกนี้เขาก็บอกเลยว่าเอ้ยก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มันลงคลิปเยอะๆติดๆกันอะไรอย่างนี้แล้วชื่อคลิปก็แบบแอบมีความ clickbait นิดนึงเขาก็เลยกดมาดูกันก็โอเคนะพอเข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมผมก็เรียนจบป.โทได้สำเร็จแล้วผมอาจจะไม่ได้แบบบอกใครมากนะเรื่องนี้ใน IG ก็ไม่บอกใครเพราะผมรู้สึกว่าเออมันก็แค่เรียนจบอะก็ไม่รู้เหมือนกันวะแล้วด้วยความที่ว่าผมอะไม่ได้เข้าร่วมงานรับปริญญานะทุกคนก็คือเลยไม่ได้บอกใครอันนี้อธิบายนิดนึงที่ผมไม่เข้าร่วมพิธีเนี่ยด้วยความที่ว่าเหตุผลหลักๆเลยคือของศิลปากรเนี่ยมันรับที่นครปฐมนะครับผมแล้วผม search ดูอ่ะมันไม่ใช่นครปฐมที่แบบอยู่แถวแถวศาลายาแถวมหิดลอ่ะมันเป็นนครปฐมที่แบบนครปฐมจริงๆอ่ะแล้วจากตารางซ้อมทั้งหมดอ่ะมันจะมี3ครั้งแล้วก็ต้องไปงานรับจริงครั้งหนึ่งใช่ปะแล้วด้วยความที่ผมก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันโดนงานขึ้นมาเนี่ยแม่งไม่ได้เลยนะเสียรายได้อันนี้เหตุผลที่1เหตุผลที่2คือไอตอนป.ตรีเนี่ยผมก็รับของจุฬาไปแล้วนะครับผมอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่3คือถ้าผมไปนครปฐมอ่ะไอเพื่อนๆผมอ่ะมันจะว่างไปกันเหรอวะไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเช่าชุดค่าจ้างช่างภาพนู่นนี่นั่นพอมาแบบหักลบกันทุกอย่างก็เลยแบบ ไม่ไปละกันอะไรอย่างงี้ไม่ได้อินดี้แต่อย่างใดแต่ว่าด้วยความจำเป็นนะทีนี้พอจบช่วงนี้เนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าโอเคช่วงปลายปีที่เหลืออยู่อีกประมาณ4เดือน5เดือนเนี่ยจะกลับมาจริงจังกับ YouTube สักทีหนึ่งถึงแม้ว่ามันก็ยังไม่ได้รายได้หรอกมันก็เพิ่งจะได้ไป100 US แรกอะตั้งแต่ทำมาปีกว่านะแต่นั่นแหละกลับมาวางแผนอะไรทุกอย่างจริงจังหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมทุกอย่างแม่งล่มอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลยมันหมดล็อกดาวน์ไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่ามันเริ่มมีคนจ้างผมทำวิดีโอให้เขามากขึ้นก็คือเป็นแบบเป็น freelance editor อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ยังไม่ได้รับงานที่เป็นสเกลใหญ่ขนาดนั้นก็จะเป็นงานที่แบบทำง่ายๆอยู่ก็เป็น rate ขั้นต่ำทั่วไปที่เขารับกันอย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแหละพอมันเป็นเรื่องของรายได้ที่มันแบบจับต้องได้อะกับต้องมาเสี่ยงกันเนี่ยไอที่จับต้องได้มันก็ต้องคว้าไว้ก่อนถูกป่ะคือมันก็ต้องใช้อะคือชีวิตทุกคนต้องใช้เงินอยู่แล้วนะครับผมแล้วพอมันมีงานที่รายได้มันจับต้องได้แล้วแน่นอนมาเยอะๆๆๆเนี่ยก็เลยทำให้แบบผมหายไปจากตรงนี้อีกรอบหนึ่งช่วงประมาณเดือน7อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจำได้มั้งช่วงนั้นผมแทบจะไม่ลงคลิปเลยนะทีนี้พอมันหยุดไปอีกพักนึงเนี่ยผมก็ใช้เวลาว่างจากการไม่ทำคลิปช่วงนั้นเนี่ยมาทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบแรกสุดที่ผมเริ่มลงคลิปเลยว่าไอ้ที่เป็นมาตลอดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างวะอย่างงี้ผมเจอความจริงที่น่ากลัวมากๆอย่างหนึ่งขึ้นมาจริงๆอันนี้บอกก่อนผมไม่ได้แบบมโนขึ้นมาเองนะคือผมเทียบ stat ทุกสิ่งทุกอย่างกับช่องที่ผมชอบดูนู่นนี่นั่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยจากที่ผม no name มาเนี่ยมันมาได้ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เลยมากกว่า 80% คือ K-pop Reaction ใช่ปะแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไปต่อจากนั้นก็คือถ้าผมไม่สามารถสร้างฐานคนดูจาก Original Content จริงๆของผมได้อะสักวันหนึ่งแม่งจะหายไปเว้ยพูดอย่างนี้งงใช่ปะเราอธิบายแบบนี้แล้วกันทุกคนถ้าเกิดว่าฐานคนดูของเรามันเกิดจากการที่เราเกาะกระแสคนอื่นซึ่งการทำ K-pop Reaction คือการเกาะกระแสอยู่แล้วอันนี้คือเรายอมรับเลยนะแต่ถ้าฐานคนดูหลักของเรามาจากการที่เราเกาะกระแสของคนอื่นอะสักวันหนึ่งที่กระแสมันหมดไปอะคนดูมันจะหายไปเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงจริงๆทุกคน แล้วในระยะยาวอ่ะมันจะทำให้ความผันผวนของยอด sub กับยอดวิวมันแบบห่างกันไปเรื่อยๆ พูดแบบนี้เข้าใจมากขึ้นปะคือเราบอกก่อนเราไม่ได้มาแบบว่าเฮ้ยทำ K-pop reaction แม่งติดลิขสิทธิ์เพลงว่ะไม่ได้เงินว่ะเราไม่ได้แคร์เรื่องนี้เลยพูดจริงๆเพราะทุกวันนี้ที่ทำคือทำตามความชอบล้วนๆก็อย่างที่เห็นนะคือก็เราก็ชอบจริงๆใช่ปะแต่สิ่งที่เราค่อนข้างกังวลกับมันจริงๆอ่ะคือเหมือนกับเรากังวลว่าไอ้ฐานคนติดตามเราอ่ะมันจะไม่ได้ไปกับเราจริงๆในหลายๆปีต่อจากนี้ถ้าเรายังไม่เลิกทำอะไรเงี้ยประเด็นนี้ผมขอขยายความอีกนิดนึงแล้วกันเพื่อให้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับผมคือตัวผมเองอ่ะผมมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ผมก็ชอบดูเหมือนกันเป็นยูทูบเบอร์คนไทยนี่แหละขอไม่พูดชื่อนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบไปเกาะเขาดังอะไรอย่างงี้คือเท่าที่ผมดูอ่ะเขาก็ทำ K-pop Reaction เว้ยแต่ว่าช่องเขาอ่ะมันดังขึ้นมาจริงๆมันมาจากไอสิ่งที่เขาคิดเองทำเอง original content ของเขาเขาเพิ่งมาทำคลิป React ประมาณแบบปีกว่าๆนี้เองอ่ะซึ่งก่อนที่เขาจะทำคลิป React อะไรพวกเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมดูเขารู้สึกจะมี 400,000 sub มั้งช่วงนั้นผมดูเขาตั้งแต่ก่อนเขาทำ React อีกนะพอเขามาเริ่มทำอ่ะมันก็เยอะขึ้นก็จริงแต่ว่าตอนที่เขาทำคลิปเรื่องอื่นๆอ่ะมันก็มีคนดูอยู่ดีก็คือฐานคนดูช่องเขาอ่ะมันไม่ได้มาจากอะไรที่มันเกาะกระแสไงมันมาจากคอนเทนต์ที่เขาคิดขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวผมอ่ะมันยังไม่มีตรงนั้นอย่างนี้โอเคพอจะเห็นภาพมากขึ้นใช่ปะอะไรประมาณนี้นะเราก็เลยลอง plan ตัวเองใหม่หมดเลยเขียนแผนเขียนแบบการวางแผนลงคลิประยะยาวต่อไปอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปใช่ปะซึ่งก็ไม่ได้เลิกทำ K-pop Reaction อยู่ดีทุกคนก็เห็นว่าเราก็ลงอยู่ทุกวันนี้นะจากช่วงที่หยุดไปนานก็เลยแบบอ่ะเริ่มจากเรื่องที่มันง่ายๆแล้วกันก็คือรีวิวอุปกรณ์ทำคลิปเราทั้งหมดเลยตั้งแต่กล้องไมค์นู่นนี่นั่นแบบบาบาที่แบบว่ากะว่าเอ้ยเป็นเรื่องทั่วไปที่หลายๆคนน่าจะ get น่าจะเข้าใจง่ายอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนที่เราลงคลิปมันน่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้ลงคลิปมา2อาทิตย์กว่ามั้งแล้วก็ลงคลิปนั้นไปใช่ปะสรุปว่ายอดวิวเนี่ยถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะไปนิ่งประมาณ100วิวมั้ง ตอนนี้พูดจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า1คือเราไม่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่งก่อนหน้านั้น2คือมันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยทำเลยเพราะฉะนั้น keyword อัลกอริทึมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะมันก็คงไม่ไปขึ้นในหน้า feed ของคนอื่นอันนี้เราเข้าใจดีมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าวันนั้นอ่ะเรารู้สึกเลยว่าแบบ แม่งเหมือนเราแม่งต้องเริ่มใหม่เลยว่ะซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะรู้สึกว่าเราได้ set zero กับอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเว้ยก็อย่างที่บอก K-pop Reaction ก็ทำแต่ว่าเราได้ reset ในการทำ original content ของเรามากขึ้นว่าแบบโอเคเราต้องเริ่มแบบวางแผนใหม่ละอะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่ว่าไองานของเราที่แบบที่มันเป็นงานจ้างแล้วรายได้มันจับต้องได้เนี่ยคือมันก็จำเป็นไงมันก็เลยทำให้เราแบบทิ้งจากตรงนี้ไปเรียกได้ว่าหลายเดือนเลยเว้ยคือถ้าเกิดว่าใครจำได้ช่วงกลางปีมาก่อนที่จะมาถึงปลายปีอะจากอาทิตย์หนึ่งจะลงให้ได้3คลิปที่วางแผนไว้ก็บางอาทิตย์คลิปเดียวบางอาทิตย์ไม่มีคือแบบหายไปหมดเลยอะไรอย่างนี้อาจจะ dark ไปนิดนึงสำหรับช่วงกลางปีนะเพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราจริงๆมาเข้าสู่ช่วงปลายปีกันมีเรื่องอะไรบ้างวะขอดูโพยแป๊บ เข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับผมประมาณ 3-4 เดือนสุดท้ายของปี 2020 นะบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตนี้จนอายุแม่งเกือบ 30 แล้วเนี่ยนะเป็นช่วงเวลาที่เราหาเงินได้เยอะที่สุดในชีวิตเว้ยจริงๆแล้วหลักๆเลยเรามีอาชีพใหม่ขึ้นมาก็คือจากที่เป็นฟรีแลนซ์ที่ทำแค่งานดนตรีอะเป็นฟรีแลนซ์ที่มีคนจ้างทำวิดีโอจ้างตัดต่อวิดีโอมากขึ้นเว้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราทำคลิปน้อยลงนิดนึงเพราะว่าพอมันตัดต่อจากงานลูกค้าแบบหนักๆมากๆบางทีสมองมันก็มาตัดไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างนี้นะแต่นั่นแหละก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราหาเงินได้เยอะสุดในชีวิตเราจริงๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเด็นนี้นะครับผมแล้วช่วงที่เราหยุดทำคลิปไปก่อนหน้านั้นเนี่ยพอได้มาทบทวนตัวเองได้มาดูคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยคือผมก็รู้สึกว่าทำไมหน้าแม่งโทรมจังวะคือหน้าแม่งดูพังลงไปเรื่อยๆอย่างนี้อันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะครับผมแล้วก็นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันจากที่ตัวเองเป็นคนแบบไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้เลยนะก็เต็มไปหมดทีนี้ช่วงที่หยุดไปนานก็เลยตัดสินใจว่าโอเคจะเน้นไปเรื่องงานดนตรีแล้วก็เป็นการยกคุณค่าให้งานดนตรีแล้วกันอันนี้คือสิ่งที่แบบผมอยากทำมาตั้งแต่แรกซึ่งแม้กระทั่งใน K-pop React ผมก็ทำแบบนี้ใช่ปะที่มันทำแล้วดูยากๆอ่ะก็คือผมก็อยากแบบยกคุณค่ายกระดับให้งานดนตรีอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายก็ได้กลับมาทำ K-pop ไปเรื่อยอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยพูดจริงๆแน่นอนว่าการที่มันหายไปนานเนี่ยยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะใช่ปะแต่ผมภูมิใจกับคลิปนี้มากเว้ยก็คือคลิปที่ผมทำเป็นเพลง Dynamite ของบังทัน BTS อันนี้ผมพูดแบบพูดจากใจจริงๆเลยนะเว้ยถ้าตัดเรื่องความชอบวงความติ่งเกาอะไรเงี้ยผมภูมิใจกับคลิปนี้มากๆจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าผมขุดความรู้จากตัวผมเองทุกอย่างทั้งหมดอะเพื่อคลิปนี้คลิปเดียวไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ที่ทำไม่ตั้งใจนะแต่ว่ามันก็จะกักๆนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วคนอาจจะเข้าถึงยากอะไรอย่างนี้ก็เลยพยายามแบบ drop บางเรื่องออกให้มันดูง่ายๆอย่างนี้ใช่ปะแต่สำหรับคลิปนั้นผมพูดกับตัวเองว่าแบบกูไม่แคร์ละกูคิดอะไรกูทำแม่งหมดเลยแล้วมันก็ออกมาดีมากๆตามที่แบบผมอยากให้มันเป็นจริงๆถึงแม้ว่าคนดูอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผม happy มากจริงๆสำหรับคลิปนั้นในช่วงปลายปีเดียวกันนี้เองนะก็มีหลายคนบอกผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันจะมาเป็นคอนเซปต์ดนตรีเนี่ยมันน่าจะมีแบบร้องเพลง cover บ้างนะซึ่งพูดจริงๆผมกลัวมากเลยเรื่องนี้เพราะผมก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ฝึกร้องเพลงอะไรจริงจังเลยนะแต่ทุกคนบอกผมหมดเลยว่า cover เพลงร้องเพลง cover เนี่ยมันเป็น keyword ที่คนจะเจอคลิปเราเยอะนะซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ที่ผมทำ cover ส่วนใหญ่จะทำเป็นแบบเล่นดนตรีมากกว่าใช่ปะแต่หลายๆคนก็บอกผมแหละว่าเอ้ยไอ instrumental cover เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สุดเท่าร้องนะเพราะว่าคนมันไม่ได้ get เท่าอะไรอย่างงี้จนเกิดเป็นคลิปร้องเพลง cover ครั้งแรกในช่องนี้เลยก็คือเป็นเพลงโลกอีกใบของพี่ส้มมารีนะครับผมอย่างที่บอกนะผมติดเรียกเขาพี่ทั้งๆที่เขาอายุเท่าผมนะนั่นแหละก็ร้องเพลงจริงจังครั้งแรกก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันแต่ก็ถือว่าได้ทำไปแล้วแล้วต่อมาก็เลยแบบอ่ะโอเคถ้าไหนๆมันจะคนติดตามแบบเป็นฝั่งเกาหลีเยอะอย่างนี้ก็เลยทำอะไรที่มันยากขึ้นไปอีกแล้วกันก็ร้องเพลงเคป๊อปแม่งเลยแม่งร้องเพลงไทยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจะไปร้องเพลงเกาหลีนะแต่ก็ทำไปแล้วนะครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Start Up พอดีช่วงนั้นผมก็ดู Start Up ไงผมก็เป็นติ่งบางสุจีมแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ลองทำดูจริงๆแล้วช่วงปลายปีผมก็ยังทำงานแบบรับงานนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโองานทำโน้ตที่ผมทำมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็ทำไปแล้วก็เหมือนกับพอมันผ่านมาแล้วผมก็มีเวลาวางแผนกับการทำคลิปลงช่องมากขึ้นอะไรเงี้ยนะก็เลยได้เริ่มกลับมาทำคลิปมากขึ้นกว่า ช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้ที่หายไป โดยเฉพาะใน 2 เดือนสุดท้ายนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมลงคลิป 60 วันสุดท้ายของปีทำอะไรบ้างนะก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ดูกันได้ อาจจะยาวนิดนึงก็แบ่งดูหลายวันก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่ามันเป็น 2 เดือนที่โหดสัตว์สำหรับผมจริงๆ เฉลี่ยแล้วน่าจะได้นอนไม่เกินวันละ 5 ชั่วโมงนะครับผมช่วงนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านมาได้ยังไงวะ แต่ว่าผ่านมาแล้ว สภาพก็อย่างที่เห็นแหละ แต่สำหรับช่วงสุดท้ายของปีอ่ะผมดีใจมากเว้ย คือผมได้ปลดล็อกตัวเองจากที่ผมพูดมาทั้งหมดยืดยาวก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้อ่ะทุกครั้งที่แบบผมทำอะไรที่เป็นคอนเทนต์ของตัวเองอ่ะที่ไม่ใช่เคป๊อปอ่ะผมโคตรกลัวเลยรู้ป่ะผมกลัวแบบเชื่อทำไปแม่งไม่มีคนดูแน่เลยวะเราก็สุดท้ายก็ไม่ทำแต่ผมแบบผมเอาชนะโจทย์นี้ได้เว้ยใน 2 เดือนที่ผ่านมาแน่นอนแหละอย่างที่ผมบอกอะไรที่มันไม่ได้ทำมาก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วมาทำอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากยอดวิวที่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็ต้องค่อยๆสร้างมันต่อไปอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ช่วง 2 เดือนสุดท้ายที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นว่าแบบผมพยายามทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นค่อนข้างเยอะนะถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบยังดูงงๆมึนๆนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงทดลองแล้วกันมันก็ต้องแบบลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดนั่นแหละอย่างตัวผมอะทำ K-pop React มีคนดูอันเนี้ยชัวร์ๆละเราก็ทำต่อไปผมก็ยังทำอยู่แต่ผมก็อยู่ในช่วงที่หาคำตอบต่อไปว่าแบบอ่ะแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เนี่ยผมจะทำให้มันเป็นไปในทิศทางไหนที่มันเป็นแบบในทิศทางเดียวกันกับที่ผมทำมานะก็คือเป็นการยกคุณค่างานดนตรีขึ้นไปอะไรอย่างนี้แน่นอนแหละถ้าเกิดว่าดูคลิปช่วงท้ายๆของปีไม่นับช่วงหยุดปีใหม่ที่ผมแบบลองเปลี่ยนบรรยากาศทำเรื่องอื่นเป็นช่วงวันหยุดอะไรอย่างนี้นะคือคนดูมาน้อยก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยผมได้เริ่มทำแล้วผมได้หลุดออกมาจากวังวนเดิมๆที่ผมกลัวแล้วผมกังวลกับการทำคลิปที่แบบผมคิดขึ้นมาเองแล้วได้ทำอะไรเงี้ยไอ้พูดไปพูดมาแม่งงงว่ะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันกลัวว่าถ้าทำไปคนแม่งจะไม่ดูแล้วก็แบบมาไม่ทำแล้วอะไรอย่างงี้เอาจริงหายไปหลายคลิปเลยแต่ว่าได้กลับมาทำแล้วว่ะก็ถือว่าได้เริ่มต้นแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับชีวิตปี 2020 ที่ผ่านมานะครับผมอาจจะมีช่วงไหนที่ดูแบบ dark dark ดูซีเรียสซีเรียสไปนิดนึงนะก็อย่างที่เห็นนะว่าชีวิตผมมันก็แบบจริงๆก็เผชิญกับอะไรหลายอย่างเหมือนกันทุกคนแม่งเผชิญหมดแหละในปีที่แม่งแบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแค่โควิดเนี่ยแม่งก็ทำงานหายไปไม่รู้กี่งานแล้วใช่ปะก็นั่นแหละก็เป็นปีที่หนักหน่วงนิดนึงนะครับผม สำหรับเป้าหมายปี 2021 เนี่ยก็มีเยอะแหละ แต่ว่าเอามาแค่ 4 ข้อแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะดูอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผม อย่างแรกเลยคือแบ่งเวลางานส่วนตัวกับการทำคลิปลงช่องให้ดีกว่าที่ผ่านมานะ พอมันผ่านมาแล้วมันน่าจะแบบจับจุดได้แล้วแหละว่าผมต้อง plan มันยังไงให้มันทำได้อะไรอย่างนี้ คือก่อนหน้านี้ผม plan ว่า week หนึ่งจะลงให้ได้ 3 คลิปแบบช่อง YouTube ช่องอื่นๆที่ผมชอบดูอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่พอมานั่งคิดไปคิดมาคือมันเป็นไปไม่ได้เว้ย ผมเองก็มีงานอย่างอื่นที่ยังต้องแบบต้องหารายได้กับมันอยู่ใช่ปะผมก็เลยวางแผนว่าโอเค งั้นสำหรับปี 2021 เนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมขอ 2 คลิปพออย่างน้อยนะ ก็ตั้งใจว่าจะเป็นวันอังคารกับวันศุกร์ไม่ได้มีเหตุผลอะไรทางอัลกอริทึมทาง YouTube เลย ผมเลือกเพราะว่าจะได้มีเวลาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม บอกก่อนว่า week ละ2คลิปเนี่ยผมไม่รวม K-pop Reaction เข้าไปนะ ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมา อย่างส่วนใหญ่เขา comeback วันจันทร์ใช่ปะผมก็จะลงวันจันทร์ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆ ก็อาจจะไปลงวันอังคารแทน แล้วก็ week นั้นก็เป็น 2 คลิปนั้นอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวแบบไปดูสถานการณ์ช่วงเวลานั้นๆอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ โดยจุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็เหมือนที่ผมทำมาตลอดนั่นแหละก็คือได้ยกคุณค่าให้กับงานดนตรีนะครับผมเพราะว่าผมเองก็เป็นคนเรียนดนตรีมาใช่ปะผมก็แบบอยากให้ทุกคนแบบได้อินไปกับการเสพงานแบบนี้จริง ๆ แล้วก็อาจจะมีนานๆทีเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแบบสักเดือนละคลิป 2 คลิปเป็นเรื่องอื่นๆ ให้แบบเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องเดิมๆบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมเป้าหมายที่ 2 ก็คือสร้างฐานคนดูจาก original content ของผมให้ได้มากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีผมก็ได้เริ่มทำมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องต่อยอดกับมันให้ได้สักทีหนึ่งเป้าหมายที่ 3 ของผมคือนอนให้ได้อย่างต่ำวันละ 6 ชั่วโมง ที่อัดอยู่เนี่ยตี 3:30แต่นั่นแหละผมจะพยายามนอนให้ได้เยอะมากขึ้นจริงๆ เพราะว่าบางทีบางคลิปที่ถ่ายแล้วมันจำเป็นต้องถ่ายเดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในสภาพที่แบบพักผ่อนไม่ค่อยพอเท่าไหร่แล้วผมรู้สึกว่าหน้ากล้องแม่งไม่ fresh เลยว่ะอะไรแบบนี้ก็จะพยายามทำให้ได้เหมือนกันเพื่อสุขภาพตัวเองแล้วก็เพื่อความสนุกเวลาอยู่หน้ากล้องมากขึ้นนะครับผมยกเว้นวันนี้แล้วกันนะวันนี้แม่งตี 3:30แล้วก็สุดท้ายคือเก็บเงินไปเที่ยวเกาหลีช่วงหยุดปีใหม่รอบหน้า อาจจะดูว่าแบบเอ้ยมึงตั้งเป้าหมายอย่างอื่นในชีวิตดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่การเก็บเงินด้วยตัวเองไปเที่ยวมันเป็นอะไรที่มันฮิวเราได้จริงๆเว้ยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงไปคือคลิปที่เราไปเที่ยวกระบี่อะซึ่งมันฮิวเรามากๆเว้ยมันทำให้เรากลับมาแบบมีแรงสู้ต่อนะอย่างอันนั้นอะเราไปช่วงกลางเดือนธันวาใช่ปะก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบพอเรากลับมาเรามีแรงในการแบบกลับมานั่งตัดคลิปนั่งคิดนั่งออกแบบแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างนี้นะครับผมก็นั่นแหละเป็นเป้าหมายของผมเหมือนกันอยากไปเกาหลีมากจริงๆเว้ยทุกคนชีวิตนี้เนี่ยไปมาเกือบ10ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่งานพาไปไม่ได้จ่ายเองอะไรเลยนะ ไม่เคยไปเกาหลีเลยนะครับผมอยากไปมากจริงๆอันนี้ ก็เท่านี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะ อาจจะดูอื่นๆช่วงท้ายๆนิดนึงพอดีก็เริ่มง่วงนิดนึงนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูผมมาบ่อยๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ไม่เคยขอไลค์แชร์ subscribe คอมเมนต์หาเหวอะไรเลยใช่ปะเพราะผมก็ยังทำคลิปใน mindset ที่ว่าแบบถ้าเราทำคลิปที่ดีมากๆกับเขาจริงๆ และ impact กับเขามากๆจริงๆอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันจะขึ้นมาเองเว้ยแบบช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เราชอบ ซึ่งทุกวันนี้ที่มีคนติดตามมันก็เกิดจากแบบนี้นะก็คงทำแบบนี้ต่อไปแหละนะก็เป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดอยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้มันอาจจะพิเศษนิดนึงคือ ผมอยากขอคอมเมนต์จากทุกคนนะครับผมคือสำหรับผมแล้วอะคอมเมนต์เป็นสิ่งเดียวที่ผมจับต้องได้เว้ยเอางี้แล้วกัน สมมุติว่าผมลงคลิปหนึ่งมี 5,000 วิว มี 200 คอมเมนต์กับอีกคลิปหนึ่งมี10,000 วิวแต่มีแบบ 80 คอมเมนต์อย่างเงี้ยเชื่อเปล่าว่าถ้าเป็นเคสแบบเนี้ยผมภูมิใจกับคลิป 5,000 วิวมากกว่าเว้ยเพราะผมรู้สึกว่าผมได้อ่านคอมเมนต์ที่มากกว่าแล้วมันแบบมัน touch ได้จริงๆว่าทุกคนแม่งดูผมจริงๆว่ะอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่นั่นแหละคือสำหรับคลิปนี้ผมอยากขอคอมเมนต์จริงทุกคนอะไรก็ได้นะคอมเมนต์มาเถอะบางคนอาจจะดูผมมาตลอดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ไม่เคยคอมเมนต์เลยเลยก็ไม่เป็นไรก็ขอจริงๆสำหรับคลิปนี้ นะครับผมหรือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะพูดจริงๆก็คือแบบบางทีบางคอนเทนต์อะไรที่อยากเห็นจากผมอยากให้ผมลองทำอย่างเงี้ยนอกจาก K-pop Reaction ที่ทุกคนดูอยู่แล้วอะก็คอมเมนต์มาก็ได้เว้ยเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็อยู่ในช่วงลองผิดลองถูกไงถ้าเกิดว่าได้อ่านจริงๆผมก็อาจจะแบบได้ไอเดียในการเอาไปทำมากขึ้นต่อไปอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะพูดจริงๆไม่รู้เลยคลิปนี้จะออกมายาวขนาดไหนผมจริงผมก็ไม่อยากให้มันออกมายาวมากหรอกแต่ว่าถ่ายไปถ่ายมาแม่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย <laughs> นะยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่รับชมรับฟังกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะอาจจะมีกอข้ามไปบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถ้ามาถึงตรงนี้ผมก็ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่แบบติดตามผมมาตลอด2 ปีนิดๆที่แบบผมทำช่องมาซึ่งบางช่วงไม่ได้ทำคลิปกลับมาทำก็ยังกลับมาดูกันอยู่อันนี้ผมก็ขอบคุณมากจริงๆผมเองก็อยากให้ปีนี้เป็นปีที่แบบผมไปได้ไกลมากขึ้นกับตรงนี้มากขึ้นเหมือนกันนะครับผมอะไรประมาณนี้ก็ขอเท่านี้แหละไม่รบกวนเวลาของทุกคนแล้วขอบคุณมากจริงๆที่รับชมรับฟังกันมาจนจบนะครับผมแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ